มันมัน,ม,น,ม,นมันใจหายเนาะพี่เนาะเพราะว่าคือเราเราก็ทํากระบวนการต่อสู้กันมามากพอแล้วอะแต่ว่าถึงวันแียวตอนนี้เวลานี้คือมันก็มันก็ยังไม่เสร็จเนาะ,ะเจเนาะแต่มันคือเราเราจะต้องทําการส่งพี่สาวของเราเนี่ยกับสู่สวรรค์แล้วกับสู่ข้องกดข้ององพระเจ้าแล้วเราก็แบบเราก็ใจหายเจเนาะใช่ในในมุมเนาะมันจะมีหลายกระแสเนาะวะ่าแบบ ทำไมรีบเผาจังเลยทำไมรีบอะไรจังเลยเนาะในมุมถ้าเรามองในมุมของครอบครัวเนาะแล้วก็เพื่อนๆคนสนิทอย่างเงี้ยมันคือพิธีสุดท้ายที่เราจะได้ส่งเขาไปอยู่ข้อมกบพระเจ้าอย่างเี่เขาปรารถนาไว้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็คงจะอาจจะต้องถึงเวลาที่เขาอาจจะต้องหายเหนื่อยสักทีเพราะขนาดเขาเสียชีวิตเขาคิดต้องเหนื่อยกับการแบบต้องต่อสู้หาความจริงหรือกับเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญอยู่อย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าวันเนี้ยมันก็เป็นวันที่หลายๆคน ก็เพราะนาอยากให้มันให้มันเกิดขึ้นเราก็ได้เผาจริงๆสักทีเพราะโมจะได้ไปอยู่กับพ่อกับพ่อเจ้าด้วยหลายคนอาจจะสงสัยว่าวสำคัญอย่างนี้ทำไมแบบเอออนนาไม่ได้มาอยู่ด้วยอ่าหนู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 ต้องเล่าอันนี้ก่อนครับคือเอ่อทุกคนจะคิดว่าแบบพี่อนนาหนีหรืออะไรก็แล้วแต่คือจริงๆแล้วพี่อนนาเนี่ยมีแพลนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วซึ่งเราได้ขอทางช่องเนี่ยกับทางช่องแปดเรียบร้อยแล้วว่าเอออนาอยากพักผ่อนเพราะว่า แกโดนปัญหาแล้วแกก็เป็นโรคภาวะซึมเศร้าก่อนหน้านั้นนะคือพ่อของแกเสียขึ้นมาแกเสียเรื่องพ่อไปแล้วแกก็มาเสียเรื่องแตงโมนเนี่ยแกก็อย่างแบบแกเหนื่อยมากแกทํางานไม่ไหวแกก็เลยโอเคขอลาช่องทางช่องว่าไปพักผ่อนพักร้อนนะซึ่งลาไปก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเป็นแพลนที่ลาไปอย่างประมาณเดือนหนึ่ง<ม>แล้วพอที่นี้<ไ>ปุ๊บับไม่ใช่ไปปุ๊บปั๊บค่ะ,ค,ะคือมันมีการตองเรามีการทางช่องเรามีการขออนุญ,ญาตก่อนวลเราขอไปไม่ใช่อยู่ดีเราปุ๊บปั๊บแล้วไปเลยอย่างนี้เรามีการขอทางช่องเร ขออนุญาตลา1เดือนนะเพื่อจะไปพักรอนพักผ่อนสมองหน่อยเพราะว่าแกเหนือ่อยลแกก็ค่อนข้างเครียดเกี่ยวกับข่าวอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วพอเสร็จปุ๊บแกจองตั๋วกลับมาตอนแรกแกอยู่ที่ลาสเวกัสและแกจองตั๋ว2รอ,อบตั๋วดิดออกจองตั๋วเนี่ยเพื่อจะกลับมาให้ทันงานแกก็เลยย้ายเมืองจากลาสเวกัสเนี่ยไปที่เม็กซิโกพอายจากเม็กซิโกเพื่อที่จะมาจองตัว๋วกลับ พอมันจองไม่ได้ทุกเนี่ยเธอจองตั๋วเนี่ยมันเป็นจองวันที่28ได้แค่วันที่28เร็วสุดใช่เร็วสุดที่28 27เนี่ยแหละที่แกที่แกจะสามารถกลับมาได้แกก็เลยไม่สามารถกลับมาทันแล้วอย่างวันนี้มีความตั้งใจจะมาพูดอะไรกับนบ้างคนถามเองก็คงไม่พูดอะไรเยอะอก็บอกว่าขอให้เขาแบบไปไปแบบอยู่ในที่ที่เขาโอเคสักท,ทีอย่าง จะไปก็บกติฟกันไหมไม่เป็นไรถามได้เลยแล้วอย่างแล้วอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะคะณเวลานี้คือจะเผาแล้วยังมีเรื่องเกี่ยวกับปล่อยลูกปล่อยอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะพี่พี่โปคา้ารู้สึกยังไงบ้างอันเนี้ยพอเราได้ไปดูเรื่องจากรายการที่หนุบด้วย <S 2> <S 2> อ่ะม,มันก็เลยเป็นว่าณตอนเนี้ยมันมีทั้งความประสงค์ดีและประสงค์ร้ายในความ,ม,มา <S <S าเครื่อแฝงทั้งหมดเกิดขึ้นนะมันก็เลยทําให้พี่รู้สึกว่าณตอนเนี้ยพี่ไม่รู้ว่าเขาคนนั้นต้องการอะไร ที่งๆ่กลุ่มเพื่อนเรารู้ไหมคะว่าว่าเป็นใครแปงมาเล่นเฟซบุ๊กหรือโซเชียลเราไม่รู้เลยอันนี้พี่ฟังก่อนนะเรื่องโทรศัพท์24พี่ก็ติกเอาไว้ที่บ้านหลังจากเจอร่างพี่โมสองวันแม่ไปให้ให้คุณตำรวจอยู่คุณตำรวจเกือบสามเดือนและเพิ่งคืนแม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ดังนั้นพี่เลยไม่เห็นโทรศัพท์สกีะครับดังนั้นโทรศัพท์ก็คืออ่ใรมึงแม่เป็นคนสุดท้ายใช่ท่าพี่ทราบนะครับแล้วตอนนี้เราคิดว่าเป็นใครว่าันกคือว่าเป็นใครมันก็ผ่านการสืบมาเรื่อยๆค่ะมันยังตอนนี้ยังไม่ได้ประชุมกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเพราะว่าเราอยู่คนละบ้านเนาะจากการโพสต์อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับอันนี้ไม่สามารถชี้ไปได้เลยว่ามันอยู่ที่ไหนว่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศคือณนตอนนี้มันไม่ใช่แค่เราโดน เมื่อแกเพิ่งเจอเราก็เพิ่งตกใจเหมือนกันว่าเวลาที่เขาส่งให้ให้กะติกเวลาเดียวกับเรารเวลาเดียวกันเลยลเหมือนเขาเลือกจิ้มว่าเขาจะส่งอันนี้ให้คนนี้ข้อความนี้ให้ใครใแต่รู้ว่าแน่ๆเขาน่าต้องถือโทรศัพท์มือถือหรือไม่ก็เอาอีกคาวแค่นั้นเลยาสำหรับเรามองว่าการการะทำแบบนี้มันคือเจตนาดี ตอนแรกดีกว่าตอนแรกก็คิดว่านีแรกหรือว่าดีเพราะว่าเราได้เห็นข้อมูลใหม่เนาะเพราะเราเพราะเราเราก็ยังไม่เคยเห็นรูปรูปพวกนี้เลยพี่ลแต่ตอนน้ปัจจุบันเนี้ยมันเริ่มมีอะไรมากกว่าที่สมควรจะรู้แล้วมันเป็นเรื่องนอกเหนือไปอีกแล้วยิ่งเจอคําเจออะไรอย่างเช่นบอกว่ามึงยุ่งเฟซกูทําไมกูยังไม่ตายอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้างความปั่นป่วนเนาะสร้างความเข้าใจว่าแบบหรือสรุปว่าโมไม่ตายหรือใครเป็นคนทำหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยจับมือใครดมไม่ได้ทักคนตอนนี้มันเลยเป็นการแบบเราแค่เข้าใจว่าน,นตอนนี้มันเหมือนความแบบสับสนแล้วก็ความปั่นป่วนไปแล้วอ่ะเพราะว่าคือจริงๆถ้าเขาอยากจะช่วยจริงๆอ่ะคือทุกคนอ่ะหนูเข้าใจนะว่าทุกคนพร้อมที่จะซับพอร์ตเขานะถ้าข้อความนั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นหลักฐานจริงๆอะ หนูเชื่อว่าพี่ๆนักข่าวหรือพี่ทุกๆคนอ่ะก็ถอนก็พอร์ตอยู่แล้วเราอยู่ข้างเขาแล้วแต่ว่าถ้ามันไม่จริงอ่ะก็คือเราอย่าปั่นเลยอย่าปั่นอย่าสร้างสถานการณ์อะไรขึ้นมามันทยาให้คนอ่ะเข้าใจผิดว่าพวกเราเป็นคนทําโยงไปทางนู้นที่โยงไปทางนี้ที่ไปฝั่งบอกคนยังไม่จบไม่สิ้ว่าคนนู้นสร้างหลักฐานเท็จอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเริ่มมันขับสนว่ามันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวให้ทางเพศบอกว่าหลังจากมีพี่ชาวประวัิศาสตร์เตรียมค่อยหลักฐานเด็กเอางี้ก่อนเมื่อกี้ไปขึ้นไปเอาอะไรใจพี่หนุ่มเมื่อกเขาไไม่ด้สภาับ แต่เขาเป็นคนโพสเองนะเขาไปดูในเพจอ่ะเขาเป็นคนโพสเองเมื่อสห้าชั่วโมงแล้วเขามาโพสชั่วโมงที่แล้วว่าเขาไม่ได้โพสแต่เขาบอกว่าเขาออกม,มันมีหลายอย่างที่มันดูนดย้อนแยงย้อนแ <พอ S 1> ยงไปหมด <พอ S 1> จนเราแบบเออว่าเพอาะไม่นน้งดูหลักจริงว่าสรุปค,คือ,อยังไงเขามันเลยมันเลยนะตอนนี้เราเลยกลับไปมองว่าเขาอัดปันโผหรือเปล่าคือเราถามว่าถ้าเขาไม่มีหลักฐานจริงนะถ้าเขาไม่มีหลักฐานจริงเปิดเลยไม่ต้องมาเราเทาอีกต้องเราใครพูดแล้วอ่ะมันก็เอาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย มันไม่ต้องไม่ต้องรอเพราะว่าถ้าเขาจะพูดเขาเขาพูดไปหมดแล้วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไงถ้าเขามีความจริงเขาก็ต้องออกมาเลยอือไม่ต้องให้เราตั้งคําถามและคาดคะเนไปกันต่างๆนานาโอ้เพราะนั้นตอนนี้ทุกคนพอเราไม่ได้รู้ความจริงไม่ได้เหตุภาพมันเกิดจินตนาการจินตนาการมันสามารถไปได้ไกลมากๆจนเราไม่รู้ว่าสุดอันนี้คือเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแล้วหรือเรื่องจินตนาการอ,อืมเราได้แต่ตั้งข้อสังเกตกันไปเรื่อย จากภาพที่เราเห็นแค่นั้นเองค่ะแล้วผมจะทำยังไงกับเรื่องนี้ื่องคะคุยกันยังไงบ้างจริงๆเราอ่ะเราพูดคุยกันนะแต่ว่าคือมันคือเจ้าของคดีสุดท้ายคือใช่คือเราเราเราเป็นคนนอกเราเป็นแค่เพื่อนนะค่ะเราเราเราบอกก็ได้นะแต่แต่คือถ้าเจ้าของคดีเขาไม่ได้ทำอ่ะเราก็ไปทําอะไรไม่ได้อ่ะใช่เราก็เราก็ได้แต่ได้แต่จะดูว่าว่าเออเราจะต้องยังไงต่อแต่ต่อไปในมุมของเราคืออยากให้เขาหยุดการกระทัหนหยุดสมรอยเป็นโม แค่อยู่ส่วนอยเป็นโมแต่ที่เหลือได้หมด